ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคน mod ที่เราเอามานั้นแบบโคตรจะพิเศษ คือย้ำโคตรจะพิเศษ นั่นก็คือ mod ตึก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  mod สัตว์ในตำนานนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งจะว่าสัตว์ในตำนานมันก็ไม่ได้อะน่าจะเป็นแบบเทพ ไม่ใช่เทพดิ เป็นแบบสัตว์ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสัตว์ในตำนานอะไรสักอย่างอะทุกคนนั่นแหละแต่ว่าแบบเป็นสัตว์หายาก แล้วก็เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสัตว์ในตำนานอะไรสักอย่างอะไรทุกคนก็ทำทำนองนั้นอะก็ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงดีนะคะทุกคนซึ่งเราต้องมาสุ่มกันว่าเราจะเจอตัวดีหรือว่าตัวร้ายแล้วก็ต้องรอดูกันเอาเองนะคะ ทุกคนงั้นเราก็เริ่มการเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่ายูฮูก็คือนะทุกคนการเอาชีวิตรอดของโอ้โอ้โหอาหารเยอะแยะเลย ก็คือการเอาชีวิตรอดของหวานนะคะ ทุกคนคือเอาชีวิตรอดแบบตอนนี้เป็นตอนเช้า แล้วก็รอค่ำแล้วก็รอเช้าอีกทีก็ไหนทุกคน ขอภาวนาให้เราเจอตัวดีด้วยเถอะเพราะว่ารู้สึกเหมือนช่วงนี้เราจะเจอตัวร้ายแบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคนหวานอยากว่าอยากจะ save แบบว่าความแบบเฮ้ยทำไมหมูมองหน้าหวานอ๋อมันถืออาหารอ่ะให้กินแล้วกันอ่ะเอาไปเอาไปเอาไป มีลูกหมูด้วยก็เลยทุกคนหวานอยากจะ save ชีวิตตัวเองหน่อยนะคือเราเจอตัวร้ายตลอดแล้วก็แบบว่าหวานยังไม่อยากตายทุกคนหวานอยากแบบอยากเจอตัวดีๆอ่ะเออแล้วก็ต้องมาดูว่ามันจะเป็นตัวดีหรือเปล่าเอาไปกินเจ้าหนูอ่ะตัวนี้ได้กินหรือยังตัวนี้กินแล้วโอเคน่าจะมีแค่นี้ทุกคนอุ้ยทำไมอาหารมันเยอะจังเลยอ่ะโอ้โหคืออิ่มแป้อะบอกแค่นั้นอิ่มแป้โอ้โหทำไมหมูมันเยอะจังเนี่ยเอ่ออุ้ยเสียงงูเสียงงูเอ้ยเดินตามทำไมอ่ะเก็บเลยแล้วกันเฮ้ยอาหารก็ให้ไปตั้งเยอะมาโอ้ทุกคนวันนี้อาหารเยอะมากคือปกติมันไม่เยอะขนาดนี้แปลว่าผลเขาเรียกอะไรผลไม้มันแบบว่ากำลังเติบโตเป็นอย่างดีนะทุกคนเฮ้ยงูงูกินอันนี้ไหมอ่ะฉันให้งูเฮ้ยงูกินด้วยอันนี้งูอะไรอ่ะทุกคนงูหางกระดิ่งใช่ไหมงูหางกระดิ่งจริงด้วยอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันกระโดดเฮ้ยสวัสดีสวัสดีนายเป็นงูหางกระดิ่งใช่ไหมเอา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 วิ่งไปไหนเจ้างูเหมือนเหมือนมันจะคุยรู้เรื่องด้วยนะแล้วมันหายไปไหนวะเอ้าหายไปในพริบตาอ้าวอะไรอ่ะหวานคิดว่ามันแบบจะคุยรู้เรื่องก็เลยแบบว่าจะชวนมันแบบมาออกทริปด้วยกันซะหน่อยน่าเสียดายแฮะแต่ว่ามันหายไปเอ้ยนี่ไงเฮ้ยเจ้างูฉันหานายแทบตายเนี่ยเฮ้ยแล้วเมื่อกี้นายวิ่งไปไหนเนี่ยใช่ไหมฉันจะตามนายไปซะหน่อยมันหนีอ่ะมันหนีหรือมันให้เราตามวะไม่รู้เลยแต่มันจะตามอ่ะใครจะทำไมเจ้างู เจ้างูไปไหน เราไปเอาชีวิตรอดด้วยกันเถอะ ฉันไม่อยากเอาชีวิตรอดคนเดียวอ่ะ อุ้ยขอแวะเก็บหน่อยแล้วกัน ฉันไม่อยากเอาชีวิตรอดคนเดียวอ่ะ นายมาชีวิตรอดกับฉันเถอะนะ เฮ้ย อันนี้คือนายตอบรับใช่ไหม นี่คือนายตกลงใช่ไหมเนี่ย การเอาชีวิตรอดมันน่าจะต้อง เอ้ยไม่เอาไม่เอาตัดไม้สร้างบ้าน อะไรดีอ่ะ หรือว่า นายจะออกตามหาสัตว์ในตำนานกับฉันไหม ฉันแบบว่าฉันไม่อยากให้มันรอมา เพราะมันน่าจะเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ น่าจะไม่แบบรอโผล่มาหาเราหรอก เราจะต้องไปหาเอง เพราะงั้น ไปกันเลยดีกว่า แล้วเราต้องเริ่มจากที่ไหนเนี่ย ต้องเริ่มจากอะไรอ่ะ คือแบบสัตว์ในตำนานต้องอยู่ในไหนอ่ะ ส่วนมาก ในถ้ำใช่ไหม ในถ้ำในเขาใช่ไหมต้องอะไรเนี่ย ฉันว่ามันต้องใช่แน่ๆ ฉันว่าเราลองไปหาบนเขาดูดีไหมอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมีหอคอยตรงนั้นด้วย โอ้วันเพิ่งเห็นวิ่งมาตั้งนาน แล้วงูเราไปขึ้นหอคอยนั่น อ่าหายไปไหนละ อ๋อนี่ไง โอ้แล้วตัวน้องก็เล็กเหลือเกิน เฮ้ยถ้านายตัวใหญ่กว่านี้ก็น่าจะดีนะ เพราะว่านายตัวเล็กเกินไปฉันมองไม่ค่อยเห็น งั้นเอาเป็นว่าเราไปขึ้นหอคอยดีกว่าเจ้างู อ่ะเดี๋ยวฉันพาไป ฉันพาไป เฮ้ย ใครทุบบล็อก งูเหรอ เจ้างูนายทุบบล็อกเหรอ โห แปลว่านายเป็นงูที่แสนรู้มากเลยสินายฉันว่านายไม่ใช่งูธรรมดาแล้วแหละ โอ้ย ขอดูสิมันเป็นหอคอยที่สูงมากเลยทุกคน แต่ว่าข้างบนไม่มีอะไรเลยอะเราก็ต้องลงไปข้างล่าง มาแล้วเจ้างู ฉันอยากได้ของโหดๆอ่ะ ฉันอยากได้แบบดาบอะไรเงี้ย ก็คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย อุ้ย ระเบิด เสียงระเบิดมาจากไหนอะ ข้างบนเหรอ เดี๋ยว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 เจ้างู เจ้างูหายไปไหน เจ้างู เจ้างูหาย อ๋อนี่ไง แหม ฉันก็นึกว่าเสียงระเบิดแบบมันมาจากนายแล้วก็แบบนายโดนระเบิดซะอีก โอ้อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ทำไมมันระเบิดล่ะ โอ้โห ก็คือแบบ อุ้ยของอยู่ข้างล่างเลย แต่ฉันลงไปฉันต้องตายเนี่ย เฮ้ย งู นายทำได้ไง โอ้ฉันว่าไม่ต้องหาแล้วมั้งสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามีนายก็น่าจะดีสุดๆแล้วแหละ โอ้ ได้ขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยนี่ อะไรเนี่ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะเจ้างู มีแต่เลเวลอ่ะ รู้เอาไปทำไมนะ ถึงมีไปแล้วก็ไม่ได้ไป enchant อะไรสักหน่อย เอาว่าเราเก็บเหล็กไว้ก็ดัน เจ้างูหายไปไหนเนี่ยอะ เดี๋ยวนะ <laughs> อะไรเนี่ยเจ้างู อะไรเนี่ย พญานาค พญานาคอะไร นายเป็นงูหางกระดิ่งไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ยพญานงพญานาค เฮ้ย ไปเราไปเถอะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 หอนว่าหอนตาฝาด เฮ้ย ขยับได้ด้วย เฮ้ยอุ้ย พ่นพิษ เดี๋ยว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 งูหางกระดิ่งน้องน้องเปลี่ยนไป น้องหางกระดิ่งน้องเปลี่ยนไป เดี๋ยวนะมัน ใช่เลยมีหงอนมีอุ้ยเกล็ดสีเขียวอย่างนี้ใช่เลยใช่เลยคนนี้ใช่เลยพญานาคแน่ๆทุกคน อุ้ยอุ้ยน้องพ่นพิษอุ้ยพ่นพิษอุ้ยพ่นพิษด้วยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่เหรอสัตว์ สัตว์ในตำนาน ฉันจะกินแกเออกินอะไรอะ เมื่อกี้เรายังคุยกันดีๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอเจ้าหางกระดิ่งไม่ได้ทุกคนเราเรียกหางกระดิ่งไม่ได้แล้วเพราะน้องเป็นพญานาคอะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยพิษไม่ได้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 อุ้ยเราจะ เราจะหนียังไงอุ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะเจ้าพญานาคเราคุยกันได้ อุ้ยเราจะกินฉันทำไมเนี่ยหมูหมากาไก่ก็มีตั้งเยอะย่ามากินฉัน creeper ช่วยอ่ะอุ้ยทุกคนเราติดพิษ เราติดพิษโอ้โหพิษพญานาคก็พอซ้ำนั่นยัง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 มี creeper แบบจะมาไล่ฆ่าเราอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตายแน่มันตายชัวร์มันตาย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 แน่แน่ เออ อุ้ยของตกหมดเลย อุ้ยอาหารฉัน อุตส่าห์หาตั้งนาน อาหารแสนรักแสนห่วงของฉันอู้แต่เราตายก็ดีนะเราหนีจากพญานาคตัวนั้นได้พญานาคมันเป็นตัวดีไม่ใช่หรอ แล้วทำไมอยู่ดีจะมาฆ่ามากินเราเฉยเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ไม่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 มันไม่ใช่ว่าเรารีบเก็บของเราไปดีกว่า ไม่เลยฉันรู้เลยฉันฉันไม่แล้วไม่ต้องไม่ต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้ฉันไม่ต้องมาใกล้ฉัน ชื่อบนหัวก็บอกอยู่ทนโทพญานาคนายไม่ต้องมาใกล้ฉันเลย เจ้างูหางกระดิ่งนายมันจะอ้าวเฮ้ยไม่ใช่งูหางกระดิ่งอีกแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่น้อง มันไม่ใช่น้องอ้าเฮ้ยทุกคนมันมันมันพ่นพิษอีกแล้ว ไม่เดี๋ยวใจเย็นนะเราคุยกันได้เราคุยกันได้เราคุยกันอ้าวว่าตายแน่ ตายแน่ เออพญานาคมันต้องเป็นตัวดีสิทำไมทำไมทำไม ทำไมล่ะทำไมล่ะพญานาคฉันทำอะไรผิด อุ้ยเราจุกแมนจุกเกิร์ลอุ้ยจุกไม่ได้มันเป็นพิษนี่หว่าลืมไป อุ้ย เนี่ยหมูก็ตั้งเยอะทำไมไม่กินล่ะหมูก็มีตั้งเป็นร้อยเป็นล้านเนี่ยแล้วไม่กินเนาะโอ้เนี่ยม้าหมูหมากาไก่วัวก็มียังไม่กิน อย่า อยากกินมนุษย์มาโอ้ยฉันไม่ใช่มนุษย์ก็ได้งั้นน่ะจริงๆแล้ว ฉันไม่ใช่มนุษย์จริงๆแล้วฉันน่ะ คือประธานบริษัท ทำไมทุกคนพูดประธานบริษัทปุ๊บมันหายไปเลย อยากกินประธานบริษัทโอ้ยแปลว่า ไม่ใช่แล้วแหละทุกคนแบบว่าถ้ามันพูดตรงๆก็คืออยากกินเราแหละเออพูดง่ายๆอย่างนี้เลยคือคืออยากกินเรานั่นแหละมันไม่เกี่ยวหรอกกับเป็นประธานบริษัทหรือเป็นแบบมนุษย์เป็นอะไรอ่ะคืออยากกินเรานั่นแหละ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเราต้องหนีเข้าบ้าน ปึ๊บนี่เป็นไงล่ะนี่เห็นไหมทุกคนถ้าเราหนีเข้าบ้านเราจะรอด ชึบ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  นี่เรารอดชัวร์ นี่เลยเฮ้ยมีดาบ สู้กับมันได้อุ้ยอุ้ยนายนายรู้ตัวหรือเปล่าว่าหงอนนายมันโผล่ขึ้นมาข้างบนเนี่ย เอ้ยทุกคน อาจจะเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ เราต้องเอาไปสู้กับมัน มาดิ ก็มาละแม่ มาละแม่ อุ้ยมันพ่นพิษไม่อยู่เลย โอ้โหเขียวอือเลยอะดูดิ อุ้ยอุ้ยโอ้ my god ฮ่าไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยมันพ่นพิษไม่หยุดเลย โอ้ยเราอยู่ตรงนี้เราเราจะปลอดภัย ถ้าเราอยู่ตรงนี้จะปลอดภัย หวังว่าเราตรงต้องลงไปเผชิญหน้าทุกคนเนี่ยดาบแล้วก็มีเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์มันจะต้องสู้เจ้าพญานาคบ้านนี้ได้แน่นอน มาสิฉันพร้อมแล้ว ไม่พร้อมแล้ว อุ้ยดูมันทุกคนดูมันดูมันอุ้ยทุกคนดูปากดูอะไรเฮ้ย เสียงแหละอูแล้วว่าแหลกเลยแหลกเลยเจอพญานาคทีแหลกเลยอุ้ยอะ ฮะ What the fuck โอ้ยของหายหมดเลยโอ้ยคำสั่งก็ไม่ได้ใช่นะ คำสั่งเก็บของไม่ได้ใช่โอ้ยทุกคนดาบศักดิ์สิทธิ์เรา แล้วบรรดาอาหารทั้งหลายแหล่ของหวานหายไปหมดเลยหรือหรือหรือเราเออหวานรู้แล้ว ทำให้มันแบบกลายเป็นตัวดีเราต้องเอาเชอร์รี่ไม่ใช่เชอร์รี่มันคืออะไรนะ มันคือเบอร์รี่ใช่ต้องเอาเบอร์รี่ไปให้มัน เราจะต้องทำทำสัญญากับมันว่าเราจะเอา อ้าว ฉันไปแล้วบ๊ายบายอ้าว อะไรอ่ะหวานว่าจะเอาเบอร์รี่ให้มันแบบแลกกับการที่มันไม่กินหวานซะหน่อย อ้าวอ๋อก็คือตัดใจง่ายเลย งั้นทุกคนเราก็น่าจะไม่มีอะไรทำแล้วมั้งก็ช่างมันเถอะทุกคนถือว่าเรารอดแล้ว mission complete นะคะทุกคนการเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดจากพญานาคบ้านนี้ก็คือมันไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยาฮู